ไม่ เขารู้สึกว่าเขาหิวอะลงไปหาอะไรกินกัน
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่
3 ทุ่มอ่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะพวกเราวันเดอร์แฟร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเตอร์แฟร์ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เก็บช่วงแฟนเพลง วันนี้นะคะ เราจะมาเอาชีวิตรอดในยามกลางคืนกันค่ะ
โหนี่คือการตั้งชื่อรายการนะ
ลิ้นฟัน <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะออกไปหาของกินกันค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเขาต้องกินด้วยปะเนี่ย
กินดิ เองต้องกินด้วย ปีใหม่จะต้องกินเมเปิลครีมนะคะ
อะไร อ่ะโดนลากมาอีกแล้วอ่ะ
ไปเลยเปิดประตูออกไป ในที่สุดพวกเราก็เจอของกินแล้วค่ะ
มาม่ามาม่าต้องมีทุกบ้าน
อะไรอ่ะ <laughs> เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราต้มมาม่ากินอ่ะ มันก็จะธรรมดาไปค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะลองหาของกินคู่กับมาม่าในตู้เย็นกันค่ะ นี่ไงกินมาม่าคู่กับมาม่า เออความคิดดี
มันคงได้ นี่ไงไข่
ไม่เอามันธรรมดาไปเอาแบบที่คนธรรมดาเขาไม่กินกัน
มันมีอะไรที่มันไม่ธรรมดา
นี่ไงส้ม เนี่ยเอาส้มไปกินกับมาม่า ของชิ้นที่หนึ่งค่ะทุกคน
นี่จะมีใครทำไหม เฉาก๊วยเหรอเฉาก๊วยไหม
เออได้เฉาก๊วยมาม่าทุกคน
เฉาก๊วยชากลางลาวนะครับมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เขาว่าคงไม่มีใครทำแล้วแบบนี้
นี่ไงพวกเราทำกันนะคะทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำมาม่ากันนะคะ
ถ้าท้องเสียก็โทษทีมนะคะทุกคน
อ้าวไม่ได้ดี
ดูดิกินอะไรแบบนี้ ใครเนี่ย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็รวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดได้4อย่างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ เฉาก๊วยชากังลาวค่ะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้
แต่ไม่ใช่ชากังลาวเป็นชาช้างน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ช้างน้อย
ไม่ชาบางน้อยเอ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ยเฉาก๊วย
ไม่ใช่ บางช้างอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ อย่างที่สามก็จะเป็นไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็ส้ม
ใครเขามากินกับมาม่าบ้างอยากรู้
ทำไง อันนี้เป็น
ก็มาม่าสูตรเด็ด ที่ทุกครัวต้องมีก็คือมาม่าต้มยำตอนนี้เราก็รอน้ำร้อนนะคะ
2,000 years later.
เฮ้ย น้ำสุกแล้วไอปีใหม่น้ำสุกแล้ว น้ำเดือดแล้วทุกคน เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้กินแล้ว
งั้นเรามาเก็บมาม่ากันเถอะ ตอนนี้เราก็เทมาม่าเรียบร้อย
ต้มมาม่าก่อน
พอแล้ว รอกี่นาที
อร่อยปะ
รอจนกว่าเส้นจะสุกแล้วกันโอเคนั่นแหละ
5 minutes later.
โอเคค่ะระหว่างรอมาม่ามาแกะส้มรอดีกว่า วางไว้บน
ชากะลา
ใช่มันคือบางช้าง มันสุกหรือยัง สุกยัง ไม่เป็นไรหรอกเรากินเองไม่ต้องสุกมากหรอก มันได้แล้วแหละควรดีใจไหมที่จะได้กินอะไรพวกนี้
ก็เดี๋ยวพวกเรานะคะจะแบ่งเส้นมาม่าใส่แต่ละถ้วยแล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เราหามาลงไปในมาม่าเลยค่ะ
เอามันลงมา เอา
แล้ว
รายการอะไรนะ
นั่นดิรายการอะไรวะ
ลืมละโอเคแล้วก็แบ่งเป็นสี่ถ้วยเรียบร้อย
อันแรกนะคะเราก็จะเริ่มจากไอติมก่อนค่ะ ละลายแล้วมั้งเนี่ยรอนานแกะแล้วนะ โถ ละลาย
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ได้
ทั้งถ้วยเลยนะ
เขาว่าแค่นี้ก็น่าจะเยอะ นี่เหมือนเป็นโฟมเลยอ่ะ
มันกินได้จริงใช่ไหมทุกคนใส่ผงไหม
ใส่ผงไหมเออใส่ผง
ใส่ผงใส่ผง
ใส่ผงก่อน
อันนี้จะเป็น ไอศครีมรสต้มยำ
นี่ท็อปปิ้งโอ้โหเหมือนโรยน้ำตาลเฮ้ยมันเหมือนน้ำข้นเลยอ่ะ
เฮ้ย มันเหมือนต้มยำน้ำข้นเลยทุกคนดูดิ
นี่คือไอติมที่โรยผง
ลองชิมไอติมที่โรยผง
ก็อร่อยนะ
เฮ้ย
คือแบบตอนแรกใช่ไหมมันจะมีความวานิลาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีผงมาม่าตามมา
ใช่คนให้เข้ากันเลยนะ
เขาว่าผงมันต้องเพิ่มอีก
เอาดิเพิ่มดิ
โอเค
ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะคะ ท้องเสียไหมเราไม่รู้
เหมือนสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เอาใหม่ลองก่อนเลย ให้เกียรติคุณปีใหม่นะคะเพราะว่าปีใหม่เป็นคนทำ
โอ้คำใหญ่ <laughs> หนึ่งสองสาม
อร่อยไหม
มันก็ไม่ได้แย่นะ มันเหมือนมันก็คือไอติมวานิลาแต่ว่ามันจะมีความเป็นต้มยำอ่ะ
ตายเคียวแล้วนะคะ มันกินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้
เฮ้ยมันก็ได้นะคือแบบมันเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะทุกคนแล้วมันก็แบบมีกลิ่นวานิลาด้วยอ่ะมันก็ได้นะแต่ว่ามันก็แบบมีบางตอนที่มันแอบไม่เข้ากัน
เหมือนกินวานิลาเค็มอ่ะต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ
กินกับอะไร
ส้มไหม
ได้ กินกับส้ม
ส้มเหงา ต้องเอาส้มมาแกะยังไง
ก็เป็นชิ้นๆก็ได้ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนแซลมอนไหม
ดูการจัดจานของปีใหม่นะคะทุกคน
แล้วเราก็ต้องโรยเกลือด้วยทุกคนโรยเกลือ
พอแล้วมั้ง <laughs> พอแล้วมั้ง
จานนี้เองเปิดก่อนเลยเขาเปิดก่อนแล้ว
คือกินทั้งส้มเลยเหรอเอาเส้นไปด้วย หนึ่งสองสาม
ส้มกับมาม่า
มันเปรี้ยวส้มแล้วมันก็มีเส้นมันไม่เข้ากัน <laughs> มันไม่เข้ากันเลย
โอเค
แนะนำว่าอย่าทำเลยมันไม่เข้ากันจริงๆค่ะทุกคน ไป <laughs> จานต่อไป จานต่อไปนะคะเราจะใช้ ช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้อาจจะดีเหมือนวานิลาก็ได้นะ ตกแต่งเหมือนเชฟ
เชฟเลยอันนี้เชฟ
เชฟกระทะปิว
อ๋อ เราจะกดน้ำร้อนใส่นะคะเพื่อให้ช็อกโกแลตมันละลาย ให้มันโดนทั่วๆคนให้ช็อกโกแลตละลาย
อุ้ยน้ำสีดำอ่ะ
อันนี้น่ากลัวมากอะเราจะลองชิมน้ำดูนะคะมันไม่น่ากินเลย เป็นช็อกโกแลตที่เค็ม
เออมันเค็มอ่ะ
ลองกินแบบยังไม่มีผงก่อน
โอเค
ทำไมอันนี้มันดูเป็นไปไม่ได้นะว่ามันจะอร่อย
เออมันคือช็อกโกแลตจืดๆเค็มๆอ่ะ
เออแต่มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจริงๆนะทุกคนดูสีดิ มันมีแต่กลิ่นช็อกโกแลตแต่ทุกคนมันไม่มีรสชาติเลยมันจืดอะ
ก็เลยยังไม่ได้ใส่ผง
ลองใส่ผง
เออมาลองใส่ผง
จะแย่กว่าเดิมไหมอะ
เพราะว่ามันแย่กว่าเดิม
เอาแล้วนะ1 2 3มันเหมือนเดิมเลยทุกคนแต่แค่มันเค็มขึ้น ท้องเสียแน่เลยอะ มันไม่ได้อะมันแหยงอะ
จะอ้วกไม่ได้
ไม่ได้จริงๆอะมันแหยงมาก
เค็ม
ถึงอย่างสุดท้าย ถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือเฉาก๊วยค่ะ
นี่น่ากินอะ
พี่ใหม่หิวบอกแล้วทุกคน
โอ้ยเหมือนไข่มุกเลยอะเหมือนแต่ก่อนนะที่มันฮิตอะไข่มุกอะทำเป็นเมนูนู่นนี่นั่นเฉาก๊วยชากังลาว กับผงมาม่าของเขา เอาพอละ
เราลองกันคนนะคะ ใส่อีกได้ไหมเนี่ย
เว้ยเว้ยเร็วๆ
ไม่กล้าชิม
เหมือนน้ำเฉาก๊วยที่มันมีพิษ
1 2 3 4 5 6หยุด เฮ้ย อร่อยเหรอ
อืม
เอาลองชิมบ้าง
มันแบบเหมือนกินมาม่าปกติแล้วพอมันมีเฉาก๊วยเข้ามาใช่ไหมมันแบบมีความหนุบหนับแล้วมันแบบคือแบบเฉาก๊วยมันหวานใช่ไหมพอกินคู่กับมาม่ามันอร่อย เฮ้ยเขาชอบอ่ะมันแบบหนุบหนับอ่ะ แล้วเองไม่กินเฉาก๊วยเข้าไป เป็นไงอร่อยไหม เฮ้ยอร่อย อันนี้อะไร
ตอนแรกอ่ะมันเหมือนกินมาม่าปกติเลยทุกคน เราพอมีเฉาก๊วยแล้วแบบมันนุ่มๆอ่ะแล้วมันก็หวานขึ้นด้วย The best
เราได้ เมนูที่คู่ควรกับวันนี้
ดีที่สุด สุดยอด สุดยอด
เฉาก๊วยชากำลังสุดยอดมาก หยุดหยุด เฮ้ยอร่อย ขี่เป็นบ้าไปแล้ว เฮ้ยอันนี้แนะนำเอาไปทำตามเลย อร่อยมาก อร่อย อร่อย
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ลองครบทั้ง4อย่างแล้ว
ใช่แล้ว
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเฉาก๊วยชากังลาวของพวกเราค่ะ
เฉาก๊วยกับมาม่ามันแบบอร่อยแบบอร่อยมากอ่ะ
ใช่ มันอร่อยจริงๆ ทุกคนต้องแบบลอง
พอ ใช่พอมันมีเค็มปุ๊บใช่ไหมมันก็มีหวานมาแทรกมันก็จะผสมกันแล้วก็จะแบบโอ้ my gosh ดีมากก็คือแบบว่าสามารถไปทำตามก็ได้นะคะเมนูนี้แบบอร่อย
ใช่ อร่อยจริงๆวานิลา
แล้วลองมาแล้วก็คือ มาม่า วานิลา
แต่ครีมรู้สึกว่าสองอย่างนี้มันก็พอๆกัน
ใช่มันก็แบบมันก็พอๆกันอะแต่อันนี้มันอาจจะดีตรงที่ว่าแบบว่ามัน ไม่รู้อะ ไม่รู้
อะไรเนี่ย
เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าอันนี้คือที่สองนะคะ
แล้วก็ส้มเป็นอันดับที่สาม
ส้มอันที่สาม
อันนี้แอบไม่เข้ากันนิดนึง แต่อันสุดท้ายช็อกโกแลตก็คือ อย่ากิน
ไม่ได้แบบอย่าหาทำ
มัน กินแล้วจะอ้วกอะทุกคน
เออมันกินแล้วมันจะอ้วกอะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยค่ะ ข้างล่าง อย่าลืมมาพูดคุยกับพวกเรามาคอมเมนต์ได้นะคะ ใต้คลิปคอมเมนต์ได้
ใช่ แล้วอยากจะบอกอีกทีว่าอร่อยมากเฮ้ยมันแบบอร่อยมากเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งกิน ปิดคลิปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย